ผลไม้ที่ช่วยให้ผิวพรรณผ่องใส ขาวสะอาด ดูดีได้ทั้งหญิงชาย และผู้สูงอายุ การดูแลผิวพรรณไม่ใช่เพียงเรื่องของการทาครีม หรือการบำรุงจากภายนอกเท่านั้น แต่การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็มีส่วนสำคัญอย่างมากในการฟื้นฟู และบำรุงผิวให้เปล่งปลั่งจากภายใน โดยเฉพาะผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยให้ผิวเลดูสดใส แข็งแรง และชะลอวัยได้เป็นอย่างดี ส้ม อุดมไปด้วยวิตามินซี ที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวกระจ่างใส ลดความหมองคล้ำ และเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง มะเขือเทศ มีไลโคปีน ที่ช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV ลดการเกิดริ้วรอย พร้อมทำให้ผิวดูเรียบเนียน อ่อนกว่าวัย อะโวคาโด เต็มไปด้วยกรดไขมันดี วิตามินอ e, ีและสารอาหารที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ลดความแห้งกร้าน ทำให้ผิวดูนุ่มนวลและสุขภาพดี ผลไม้ทั้ง 3 ชนิดนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุ หากรับประทานเป็นประจำ ก็สามารถช่วยให้ผิวพรรณดูสดใส ขาวสะอาด และดูดีได้อย่างเป็นธรรมชาติ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเนื้อหาจากบทความนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปต่อเลยครับ
ส้มเป็นผลไม้ยอดนิยมที่ไม่เพียงแค่รสชาติสดชื่น ยังเป็นแหล่งสารอาหารที่ตรงจุดสำหรับคนที่อยากให้ผิวพรรณดูสดใส เปล่งปลั่งจากภายใน ด้วยองค์ประกอบสำคัญหลายอย่าง เช่น วิตามินซี ไฟโตนิวเทรียนต์อย่างเฮสเพอริดิน และใยอาหารชนิดละลายน้ำอย่างเพคติน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อบำรุงผิว ทั้งในเชิงสร้างซ่อมแซมและปกป้อง เมื่อเรากินส้ม วิตามินซีจะทำหน้าที่เป็นโคแฟกเตอร์สำคัญ ในการสังเคราะห์คอลลาเจน โปรตีนที่เป็นโครงสร้างใต้ผิวหนัง ช่วยให้ผิวแน่น กระชับ และลดการเกิดริ้วรอย นอกจากนี้ วิตามินซียังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ จับอนุมูลอิสระที่เกิดจากมลภาวะ หรือรังสี UV ลดความเสียหายต่อเซลล์ผิว ซึ่งหมายความว่าการบริโภคส้มเป็นประจำ จะช่วยลดความหมองคล้ำ และทำให้ผิวดูมีสุขภาพดีขึ้นในระยะยาว ส่วนเฮสเพอริดิน และฟลาโวนอยด์ตัวอื่น ๆ ในส้ม ช่วยลดการอักเสบ และเสริมระบบหลอดเลือดขนาดเล็ก ทำให้การไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงผิวดีขึ้น ส่งผลให้ผิวได้รับออกซิเจนและสารอาหารได้มากขึ้น เมื่อผิวได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างเพียงพอ หน้าตาจะดูสดใส มีเลือดฝาดอย่างเป็นธรรมชาติ ใยอาหารเพคตินในเนื้อและเปลือกส่วนขาวของส้ม ยังช่วยปรับสมดุลระบบทางเดินอาหาร ส่งเสริมจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ซึ่งปัจจุบันมีงานวิจัยชี้ว่า แกนลำไส้ ผิวหนัง มีบทบาทสำคัญต่อสภาพผิวโดยรวม การมีระบบทางเดินอาหารที่แข็งแรง ช่วยลดการอักเสบเรื้อรังที่อาจทำให้ผิวแย่ลงได้สำหรับกลุ่มคนต่างๆ ส้มมีประโยชน์ที่ครอบคลุม ผู้หญิงจะได้ประโยชน์จากการเพิ่มคอลลาเจน และการลดจุดด่างดำทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ผู้ชายซึ่งมักเจอปัญหาผิวจากการโกน หรือการอักเสบ จะได้ประโยชน์จากฤทธิ์ต้านอักเสบ และการฟื้นฟูเนื้อเยื่อ ส่วนผู้สูงอายุนอกจากเรื่องผิวแล้ว วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ยังช่วยเรื่องการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ และภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายโดยรวม พร้อมรับกับการบาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ ได้ดีขึ้น ซึ่งส่งผลกลับมาทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้ ส้มยังให้โพแทสเซียมและกรดโฟลิก ที่สนับสนุนการไหลเวียน และกระบวนการซ่อมแซมเซลล์ การกินส้มให้ได้ประโยชน์สูงสุด ควรเน้นการกินผลทั้งลูกมากกว่าดื่มน้ำส้มแบบคั้นอย่างเดียว เพราะการคั้นจะลดปริมาณเส้นใยและทำให้ดูดซึมน้ำตาลเร็วขึ้น การเคี้ยวส้มทั้งลูกจะได้รับไฟโตนิวเทรียนที่อยู่ในเปลือกขาว และเยื่อหุ้มผล รวมถึงช่วยให้อิ่มท้อง ลดการกินจุบจิบที่อาจทำลายผิวจากอาหารแปรรูป อีกทั้งถ้าต้องการดื่ม ก็แนะนำผสมน้ำเปล่า หรือทานพร้อมโปรตีนหรือไขมันดี เช่น โยเกิร์ต หรือถั่ว เพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาล และรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ผู้ที่มีปัญหาความดัน หรือเบาหวานควรระวังปริมาณน้ำผลไม้ และปรึกษาแพทย์หากกังวล และอย่าลืมว่ากรดในผลไม้มีผลต่อผิวฟัน จึงควรดื่มน้ำตามหรือบ้วนปากหลังทานผลไม้เปรี้ยว เพื่อปกป้องเคลือบฟัน และหลีกเลี่ยงการแปรงฟันทันที เพราะแปรงฟันขณะขี้กรดยังคงอยู่ทำให้เคลือบฟันสึกได้ง่าย ในเชิงปฏิบัติ ส้มเป็นวัตถุดิบอเนกประสงค์ที่ใส่ในสลัด ผสมกับโยเกิร์ตทำสมูทตี้ หรือทานเป็นของว่างระหว่างวันก็ได้ เพื่อผลลัพธ์ด้านผิวพรรณควรทำให้เป็นส่วนหนึ่งของอาหารประจำวัน เช่น สลับกันทานกับผลไม้และผักชนิดอื่น ๆ เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วน การดูแลผิวให้สวยจริงจัง ยังต้องอาศัยปัจจัยอื่นร่วมด้วย ได้แก่ นอนหลับเพียงพอ ดื่มน้ำให้พอเหมาะ หลีกเลี่ยงบุหรี่ จำกัดแอลกอฮอล์ และใช้การปกป้องผิวจากแสงแดดเป็นประจำ เพราะอาหารเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทดแทนการป้องกันภายนอกได้ทั้งหมด สรุปคือ ส้มเป็นหนึ่งในผลไม้ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการให้ผิวพรรณกระจ่างใส และดูมีสุขภาพดี ทั้งเพราะวิตามินซีที่ช่วยสร้างคอลลาเจน สารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องผิว และใยอาหารที่ส่งผลดีต่อระบบย่อย ซึ่งเมื่อนำมารวมกับการดูแลตัวเองอย่างครบด้าน จะทำให้ผิวพรรณของทั้งผู้หญิง ผู้ชาย และผู้สูงอายุ ดูผ่องใสอย่างเป็นธรรมชาติ
ส่วนมะเขือเทศเป็นผลไม้ที่คนไทยคุ้นเคยและหาง่าย แต่คุณค่าต่อผิวพรรณกลับลึกซึ้งกว่าที่คิด เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน และแร่ธาตุที่ทำงานร่วมกันเพื่อปกป้อง ฟื้นฟู และส่งเสริมความสดใสของผิว เมื่อพูดถึงสารสำคัญที่สุดในมะเขือเทศ คงต้องยกไลโคปีนขึ้นมาเป็นอันดับแรก ไลโคปีนเป็นแคโรทีนอยด์ชนิดหนึ่ง ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยลดความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ และรังสี UV ซึ่งหมายความว่าการรับประทานมะเขือเทศเป็นประจำ สามารถช่วยลดปัจจัยที่ทำให้ผิวหมองคล้ำ และเกิดริ้วรอยได้ นอกจากนี้มะเขือเทศยังให้วิตามินซีในปริมาณที่ดี วิตามินซีมีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์คอลลาเจนทำให้ผิวแน่น กระชับ และลดการเกิดจุดด่างดำร่วมกับการปกป้องจากอนุมูลอิสระ สิ่งที่น่าสนใจคือไลโคปีนจะดูดซึมได้ดีขึ้น เมื่อมะเขือเทศถูกปรุงสุก หรือผ่านการแปรรูปเล็กน้อย เช่นซอสมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศเข้มข้น หรือการผัดหรืออบกับน้ำมันเล็กน้อย เพราะไลโคปีนเป็นสารละลายในไขมัน การทานมะเขือเทศพร้อมกับไขมันดี เช่นน้ำมันมะกอก อะโวคาโด หรือถั่ว จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารนี้ได้มากขึ้น จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการรับประทานมะเขือเทศปรุงสุกกับน้ำมันมะกอกในสลัด หรือต้มซุป จึงเป็นวิธีที่ชาญฉลาด ถ้าคุณต้องการประโยชน์ด้านผิวพรรณสูงสุด ขณะเดียวกันมะเขือเทศสดก็ยังมีวิตามินซีสูง ซึ่งเหมาะกับการทานสด เพื่อได้วิตามินซีและใยอาหาร ที่ช่วยเรื่องระบบย่อยและสุขภาพลำไส้ ซึ่งปัจจุบันเข้าใจกันว่าลำไส้ที่สมดุลมีผลบวกต่อสภาพผิวโดยรวม มะเขือเทศยังมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบ และช่วยปรับสมดุลน้ำมันบนผิวทำให้เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาสิว หรือผิวมันในระดับหนึ่ง สารโพลีฟีนอลและไลโคปีน ช่วยลดการอักเสบเชิงรุก และการได้รับสารต้านอนุมูลอิสระอย่างสม่ำเสมอ สามารถทำให้ผิวดูเรียบเนียน ลดรอยแดง และชะลอการเกิดริ้วรอย เมื่อรวมกับการปกป้องจากแสงแดด นอกจากนี้มะเขือเทศยังให้โพแทสเซียม กรดโฟลิก และวิตามินเคในปริมาณเล็กน้อย ที่ช่วยสนับสนุนการไหลเวียนและกระบวนการซ่อมแซมเซลล์โดยรวม ซึ่งคุณประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ทั้งสำหรับผู้หญิง ผู้ชาย และผู้สูงอายุสำหรับกลุ่มต่างๆ ผู้หญิงมักจะได้รับผลดีเรื่องความกระจ่างใส และการลดจุดด่างดำจากวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ผู้ชายซึ่งเผชิญการระคายเคืองจากการโกน หรือมลพิษภายนอก จะได้ประโยชน์จากฤทธิ์ต้านอันอักเสบ ขณะที่ผู้สูงอายุก็จะได้รับการสนับสนุนจากสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยชะลอกระบวนการเสื่อมของเซลล์ และสนับสนุนระบบหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งแปรผันกลับมาส่งผลดีต่อผิวพรรณโดยรวม ทั้งนี้ผลลัพธ์จะชัดเจนขึ้นเมื่อมะเขือเทศเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุล ร่วมกับการนอนหลับเพียงพอ ดื่มน้ำ และปกป้องผิวจากแสงแดด การนำมะเขือเทศมาใช้เชิงปฏิบัติสามารถทำได้หลากหลาย ทานสดเป็นสลัด โรยเกลือเล็กน้อย โรสหรืออบกับน้ำมันมะกอก เพื่อให้ดูดซึมไลโคปีนได้ดีขึ้น ใช้เป็นซุปหรือซอสเข้มข้น เพื่อเพิ่มความสะดวกและปริมาณไลโคปีนในการบริโภค หรือผสมกับอะโวคาโดและถั่ว เพื่อเพิ่มไขมันดีที่ช่วยดูดซึมสารละลายในไขมัน นอกจากนี้มะเขือเทศตากแห้งและน้ำมะเขือเทศเข้มข้น ก็เป็นแหล่งไลโคปีนที่เข้มข้นขึ้น แต่ควรระวังปริมาณเกลือในผลิตภัณฑ์แปรรูป หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับกรดไหลย้อน หรือผิวไวต่อกรด ควรหลีกเลี่ยงการทามะเขือเทศสดบนใบหน้าโดยตรงเป็นเวลานาน เพราะความเป็นกรดอาจระคายเคืองได้ แม้ว่าจะมีสูตรมาสก์หน้าแบบโฮมเมดที่ใช้มะเขือเทศ แต่ควรทดสอบบริเวณเล็กๆก่อน และหลีกเลี่ยงการใช้กับผิวที่มีบาดแผลหรือแห้งแตกมาก สุดท้ายควรระมัดระวังบางกลุ่ม ที่อาจต้องปรึกษาแพทย์ก่อนปรับปริมาณการบริโภค เช่น ผู้ที่มีข้อจำกัดเรื่องโพแทสเซียม หรือมีภาวะทางการแพทย์เฉพาะตัว เพราะอาหารทุกชนิดควรถูกปรับให้เหมาะกับสภาพร่างกายโดยรวม มะเขือเทศจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง เมื่อนำมาใช้ในบริบทของอาหารที่หลากหลาย และการดูแลตนเองโดยรวม ไม่ใช่สารวิเศษเพียงอย่างเดียว แต่เป็นหนึ่งในของดีจากธรรมชาติ ที่จะช่วยให้ผิวพรรณทั้งของหญิง ชาย และผู้สูงอายุดูสดใส มีความชุ่มชื้น และทนทานต่อความเครียดจากสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเมื่อทานเป็นประจำในรูปแบบที่เหมาะสม
และอะโวคาโดก็เป็นผลไม้ที่ได้รับการยกย่องมากในด้านคุณค่าทางโภชนาการ โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงการดูแลผิวพรรณ เพราะมันรวมเอาไขมันดี กับวิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดเข้าด้วยกันในปริมาณที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเชิงโมโน หรือ oleic acid ในอะโวคาโดช่วยเสริมชั้นไขมันของผิวทำให้ผิวคงความชุ่มชื้นได้ดียิ่งขึ้น ลดปัญหาผิวแห้ง แตก หรือลอก และช่วยฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง การมีไขมันดีพอเหมาะยังช่วยให้ผิวดูเรียบเนียนและนุ่มขึ้นโดยรวม เพราะไขมันช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้ในผิว และซ่อมแซมเยื่อหุ้มเซลล์ที่ถูกทำลายจากมลภาวะ หรือความแห้ง อะโวคาโดยังอุดมด้วยวิตามินอ e, ีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวสำคัญ ที่ช่วยปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์ผิว จากการถูกออกซิไดซ์และช่วยลดการอักเสบเชิงออกซิเดชันร่วมกับวิตามินซีที่ช่วยในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งสำคัญต่อความยืดหยุ่นของผิว เมื่อมีทั้งวิตามินซีและ E ร่วมกัน จะช่วยลดความหมองคล้ำ และสนับสนุนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ผิวจึงดูแน่นขึ้น และริ้วรอยจางลง เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องในบริบทของอาหารที่หลากหลาย นอกจากนี้อะโวคาโดยังมีลูเทอินและซีแซนทีน ซึ่งเป็นแคโรทีนอยด์ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระในผิว และอาจช่วยกรองแสงบางส่วนจากหน้าจอ หรือแสงแดดทำให้ผิวได้รับการปกป้องเชิงชีวภาพเพิ่มขึ้น ใยอาหารในอะโวคาโดช่วยเรื่องระบบทางเดินอาหาร โดยส่งเสริมจุลินทรีย์ที่เป็นมิตรในลำไส้ ซึ่งมีผลต่อสภาพผิวผ่านแกนลำไส้ผิวหนัง การย่อยและการดูดซึมที่ดีขึ้น ช่วยลดการอักเสบเรื้อรัง ที่อาจสะท้อนออกมาในรูปแบบผิวที่ไม่กระจ่าง หรือเกิดสิวบ่อย นอกจากนั้นอะโวคาโดยังมีโพแทสเซียม โฟเลต และสเตียรอยด์จากพืช ซึ่งช่วยบำรุงระบบไหลเวียนและสุขภาพโดยรวม การไหลเวียนที่ดีทำให้ผิวได้รับออกซิเจน และสารอาหารได้มากขึ้น ซึ่งส่งผลให้ผิวดูสดใสเป็นธรรมชาติ ประโยชน์ที่จับต้องได้สำหรับกลุ่มต่างๆ มีหลายมิติ สำหรับผู้หญิงอะโวคาโดช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ลดความแห้งกร้านและจุดด่างดำ เมื่อร่วมกับอาหารที่ให้วิตามินซีสูงทำให้ผิวดูสว่างและเรียบเนียนขึ้น สำหรับผู้ชายซึ่งมักเผชิญการระคายเคืองกับการโกน หรือการทำกิจกรรมนอกบ้าน ไขมันดีและสารต้านอนุมูลอิสระในอะโวคาโดช่วยลดการอักเสบและเร่งการฟื้นฟูผิว ส่วนสำหรับผู้สูงอายุอะโวคาโดเป็นแหล่งไขมันดี และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอกระบวนการเสื่อมของเซลล์ สนับสนุนการคงความยืดหยุ่นของผิว และการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ รวมทั้งยังเป็นมิตรต่อการย่อย เมื่อเปรียบเทียบกับอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวมาก การบริโภคอะโวคาโดในรูปแบบที่หลากหลาย จะช่วยให้ได้ประโยชน์สูงสุด ทานเป็นสลัด สกัดผสมสมูทตี้ ใส่โปรตีนเพื่อความสมดุล บดเป็นกัวคาโมเล่ หรือทาบนขนมปังกับไข่เพื่อเช้าพลังงาน ผสมเป็นน้ำสลัดแทนมายองเนส หรือนำไปผสมกับมะเขือเทศเพื่อเพิ่มการดูดซึมแคโรทีนอยด์จากผักอื่นๆ การรวมอะโวคาโดกับอาหารที่มีแคโรทีนอยด์เช่นแครอทหรือผักใบเขียว จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารเหล่านั้นได้ดีขึ้น เพราะไขมันช่วยละลายและพาออกสารละลายในไขมันเข้าสู่ระบบ ข้อควรระวังที่ควรทราบคืออะโวคาโดมีพลังงานค่อนข้างสูง เพราะปริมาณไขมัน แม้จะเป็นไขมันดี ดังนั้นหากคุณควบคุมน้ำหนัก ควรระมัดระวังปริมาณ การแบ่งเป็นครึ่งผลในบางวัน หรือจัดในปริมาณที่พอเหมาะ ร่วมกับผักและโปรตีน จะเป็นแนวทางที่ดี นอกจากนี้ผู้ที่มีประวัติแพ้ยางพารา อาจมีอาการแพ้ข้ามกับอะโวคาโดและ Latex Fruit Syndrome จึงควรระวังและปรึกษาแพทย์ หากเคยมีอาการแพ้มาก่อนหน้านี้ ผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปริมาณอาหารที่มีวิตามินเค
แม้อะโวคาโดมีวิตามินเคไม่สูงเท่าผักใบเขียวเข้ม แต่การปรับอาหารควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ในกรณีที่กินยาดังกล่าว สำหรับการใช้ภายนอกอะโวคาโดหรือ oil จากอะโวคาโดมีคุณสมบัติที่ให้ความชุ่มชื้น และซึมเข้าสู่ผิวได้ดี แต่ควรทดสอบจุดสำหรับการทดสอบจุดเล็กๆ ก่อนใช้ทั่วหน้า เพราะผิวบางคนอาจระคายเคือง หรืออุดตันรูขุมขนได้ สรุปคืออะโวคาโดเป็นตัวช่วยจากธรรมชาติที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับใคร ที่ต้องการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ยืดหยุ่น และดูมีสุขภาพดีจากภายใน ด้วยไขมันดี วิตามินอ e, วิตามินซี ใยอาหาร และแคโรทีนอยด์ที่รวมกันทำงานทั้งในด้านปกป้อง ลดการอักเสบและช่วยการดูดซึมสารอาหารอื่น ๆ เมื่อรวมกับการดูแลพื้นฐานอื่น ๆ เช่นการป้องกันแสงแดด การดื่มน้ำ และการนอนหลับที่เพียงพอ ผลลัพธ์ด้านผิวพรรณของทั้งผู้หญิง ผู้ชาย และผู้สูงอายุจะชัดเจนขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
ข้อสุดท้าย วิธีการนำส้ม มะเขือเทศ และอะโวคาโดไปใช้ ประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ต่อผิวพรรณแบบละเอียดที่สุด ต่อไปนี้เป็นไกด์ยานเชิงปฏิบัติที่ยาวและละเอียด รวมหลักการพื้นฐาน เทคนิคการเตรียม เก็บรักษา สูตรอาหาร ตัวอย่างเมนู รายการมาสก์ใน DIY ข้อควรระวังสำหรับกลุ่มคนพิเศษ และแผนการใช้งานจริงเป็นสัปดาห์ เพื่อให้คุณนำไปใช้ได้ทันที และเห็นผลด้านผิวพรรณอย่างเต็มที่ หลักการพื้นฐานก่อนนำไปใช้ 1. กินให้หลากหลายและสม่ำเสมอ ผลไม้แต่ละชนิดเสริมกัน วิตามินซี ไลโคปีน ไขมันดี เป็นต้น การทานเป็นประจำจะให้ผลยาวนานมากกว่ายาสูตรเดียวๆ 2. กินผลทั้งลูกมากกว่าดื่มน้ำผลไม้ เว้นแต่ต้องการความสะดวก กินทั้งลูกช่วยได้ใยอาหาร ลดการดูดซึมน้ำตาลเร็ว และได้สารบางชนิดในเยื่อหรือเปลือก 3. จับคู่อาหารให้ถูกวิธี สารละลายในไขมัน เช่นไลโคปีน แคโรทีนอยด์ดูดซึมดีขึ้นเมื่อทานพร้อมไขมันดี เช่นน้ำมันมะกอก อะโวคาโด ถั่ว 4. การปรุงช่วยหรือทำลายสารบางชนิด ไลโคปีนในมะเขือเทศดูดซึมดีกว่าเมื่อปรุงสุก และมีไขมันร่วม วิตามินซี เช่นส้ม ค่อนข้างไวความร้อน จึงได้มากสุดเมื่อทานสด 5. ผสานการดูแลภายนอก เช่นผิว กับภายใน เช่นอาหาร การนอนและกันแดด อาหารช่วยได้มาก แต่ต้องใช้ร่วมกับครีมกันแดด การนอน และดื่มน้ำเพียงพอ การเตรียมและเก็บรักษาเพื่อคงคุณค่าทางโภชนาการ ส้ม เก็บได้ที่อุณหภูมิห้องหลายวัน ถ้าต้องการยืดอายุให้เก็บในตู้เย็นชั้นผักจะอยู่ได้นานขึ้น ล้างก่อนปอกหรือหั่นถ้าใช้เปลือก ให้ล้างและขูดเฉพาะส่วนนอก หลีกเลี่ยงการคั้นแล้วทิ้งไว้หลายชั่วโมง ถ้าคั้นแล้วควรดื่มทันที หรือแช่เย็นและดื่มภายใน 24 ชั่วโมง มะเขือเทศ เก็บที่อุณหภูมิห้องจนสุกเต็มที่ หากแช่เย็นก่อนสุกจะทำให้รสจืด เมื่อสุกแล้วถ้าไม่ทานทันที อาจแช่เย็นเพื่อยืดอายุ แต่ควรนำออกมาอุ่นเล็กน้อยก่อนทานเพื่อคืนรสชาติ หั่นแล้วเก็บในตู้เย็นและทานภายใน 1-2 วัน อะโวคาโด เก็บที่อุณหภูมิห้องให้สุก ถ้าต้องการให้สุกเร็ว ใส่ในถุงกระดาษกับกล้วยหรือแอปเปิล เมื่อสุกแล้วเก็บในตู้เย็น เพื่อชะลอการสุก จะเก็บได้นานขึ้น หากหั่นแล้ว เก็บส่วนที่เหลือไว้มีเมล็ด ลดการเปลี่ยนสีน้ำตาล และบีบน้ำมะนาวหรือมะนาวเล็กน้อย ก่อนปิดฝา การบริโภคเพื่อผลด้านผิวพรรณ เคล็ดลับเฉพาะ ส้ม วิตามินซี กินทั้งผล หรือหั่นใส่ในสลัดหรือโยเกิร์ต เพื่อรับวิตามินซีและไฟโตนิวเทรียนต์ครบ การทานวิตามินซีร่วมกับแหล่งธาตุเหล็กจากพืช จะช่วยเพิ่มการดูดซึมเหล็ก มะเขือเทศ ไลโคปีน ปรุงสุกพร้อมไขมันดี เช่นน้ำมันมะกอก เพื่อให้ร่างกายดูดซึมไลโคปีนได้มากขึ้น ทำซอสมะเขือเทศ โปะบนสลัด หรือโรสแล้วคลุกน้ำมันมะกอก อะโวคาโด ไขมันดี บวกวิตามินอ e ีทานสดเป็นส่วนประกอบของสลัด โทสต์หรือสมูทตี้ เพื่อช่วยการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน จากผักอื่น ๆ
วิธีรวมผลไม้ทั้ง 3 ให้เป็นแผนอาหารรายวันหรือสัปดาห์ ตัวอย่าง แนวคิด กระจายการรับประทานตลอดวัน เพื่อให้ปริมาณสารอาหารสม่ำเสมอ เช้า สมูทตี้อะโวคาโด บวกส้ม หรือส้มเป็นของว่างหลังตื่น มื้อกลางวัน สลัดมะเขือเทศบวกอะโวคาโด บวกโปรตีน ปลา ไก่ หรือเต้าหู้ ของว่างบ่าย ส้มหนึ่งลูก หรือกวาควาโมเล่กับแครกเกอร์โฮลวีต มื้อเย็น ซุปมะเขือเทศปรุงสุก กับขนมปังทาอะโวคาโด สัปดาห์ละครั้ง มาสก์อะโวคาโด หรือมาสก์มะเขือเทศตามสภาพผิว ข้อแนะนำเฉพาะกลุ่ม ผู้สูงอายุเลือกรูปแบบที่เคี้ยวง่าย ย่อยง่าย เช่น สมูทตี้ ซุปบด หรืออะโวคาโดบด ทานพร้อมโปรตีนอ่อน เช่น ไข่คน หรือปลานึ่ง
ผู้มีเบาหวาน หลีกเลี่ยงน้ำผลไม้คั้นมากๆ เลือกผลทั้งลูก และควบคุมปริมาณ โดยเฉพาะส้ม ให้พิจารณาปริมาณคาร์บ ผู้แพ้หรือภูมิแพ้ ถ้ามีประวัติแพ้ยางพารา หรือเลเท็กซ์ ให้ระวังอะโวคาโด เพราะอาจเกิดการแพ้ข้ามกลุ่มได้ ผู้ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ปรึกษาแพทย์ก่อน เปลี่ยนปริมาณอาหารที่มีวิตามินเคอย่างมาก อะโวคาโดมีวิตามินเคในระดับปานกลาง ผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนหรือ GERD มะเขือเทศและส้มที่มีความเป็นกรด อาจกระตุ้น อาจต้องจำกัด หรือหลีกเลี่ยงการทานสดในปริมาณมาก ข้อควรระวังและคำแนะนำเพิ่มเติม 1. ทดสอบมาสเสมอ ทาบริเวณเล็กๆ ข้อมือหรือหลังใบหูก่อน เพื่อเช็คการแพ้ 2. อย่าใช้มาสผลไม้ก่อนออกแดด โดยเฉพาะมาสที่มีกรดจากส้ม หรือมะเขือเทศ เพราะอาจเพิ่มความไวต่อแสง หรือ phototoxicity หรือ irritation 3. การดูแลฟัน กรดจากส้มอาจกัดเคลือบฟัน หากทานผลเปรี้ยวบ่อยๆ ให้ดื่มน้ำตามหรือรอ 20-30 นาทีก่อนแปรงฟัน 4. ปรับปริมาณตามพลังงานที่ต้องการ อะโวคาโดให้พลังงานค่อนข้างสูงเพราะไขมันดี ควบคุมปริมาณถ้าคุณควบคุมน้ำหนัก 5. ความสะอาด ล้างผลไม้ให้สะอาดก่อนทาน หรือใช้ภายนอก เพื่อลดสารตกค้างหรือเชื้อโรค 6. จัดเตรียมล่วงหน้า ทำซอสมะเขือเทศ แล้วใส่ช่องแช่แข็งเป็นพอชั่น หรือทำสมูทตี้เก็บในตู้เย็น 24 ชั่วโมง เพื่อประหยัดเวลา ตัวอย่างแผน 7 วันแบบย่อๆ เพื่อให้เห็นภาพการปฏิบัติ จันทร์ เช้า สมูทตี้อะโวคาโด ส้ม กลางวัน สลัดมะเขือเทศอะโวคาโด เย็น ซุปมะเขือเทศ อังคาร เช้า ส้มหนึ่งลูก บวกโยเกิร์ต กลางวัน แซนด์วิชทาอะโวคาโด บวกไข่ ขนม กวาควาโมเล่ พุธ เช้า โจ๊กใส่มะเขือเทศปรุงสุก กลางวัน สลัดผักมีอะโวคาโด เย็น ปลาอบกับซอสมะเขือเทศ พฤหัส เช้า สมูทตี้ กลางวัน พาสต้าซอสมะเขือเทศ ใช้น้ำมันมะกอก เย็น ส้มเป็นของหวาน ศุกร์ เช้า ขนมปังทาอะโวคาโดมะเขือเทศ กลางวัน สลัดส้ม เย็น ซุปหรือสเต็กผัก เสาร์ เช้า ผลไม้รวม ส้มบวกอะโวคาโดเล็กน้อย กลางวัน กวาควาโมเล่กับผักสด เย็น มื้อปรุงสุกมีมะเขือเทศ อาทิตย์ เช้า มาสอะโวคาโด ถ้าต้องการ มื้ออื่นๆ ตามชอบ เน้นผักและผลไม้รวม สรุปสั้นๆ และคำเตือนสุดท้าย ใช้ส้มเพื่อวิตามินซีและความกระจ่างใส ทานสดดีที่สุด ใช้มะเขือเทศเพื่อไลโคปิน และการปกป้องจากความเครียดออกซิเดชัน ปรุงสุกกับไขมันดีเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ใช้อะโวคาโดเพื่อไขมันดี วิตามินอ e และความชุ่มชื่น ทานสดเป็นตัวพาไขมันให้กับผักอื่นๆ